โอ้กระเทยกระเทยแล้วโอ้ไซส์น่าจะใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกครับ อ้าวหมานครับตัวที่สอง โอ้ยจะมาเกาะได้ยังไงอ่ะ โอ้แล้วจะเอายังไงอ่ะ โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพบกับผมช่างณเดชน์นะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้เราได้ฤกษ์มา กู้อวนเขียวของเราอีกแล้วนะครับตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้าเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปดูอวนด้วยกันนะครับว่าจะหมานไม่หมานเนาะจะได้อะไรบ้างนะครับวันนี้ไปครับ วันนี้ก็พานมิตรติดงานนะครับ ช่างณเดชน์กับแม็กไปกัน2คนนะ <laughs> แล้วก็มี หมาน้อยนี่วิ่งมาเล่นด้วยครับชายหาดนี่มา เร็ว นู่นครับ ขนาดหมายังมีความสุขอะฮะ <laughs> มา มา มาเร็ว come on มา come on come on <laughs> นู่นครับหมาพื้นบ้านนะ ไปดูอวนดีกว่าครับ วันนี้ก็น้ำขุ่นนะ แต่ว่าคลื่นไม่แรงครับแล้วก็น้ำ ช่วงเช้าเนี่ยน้ำลงน้ำแห้งนะ อ้าว ไอตอนเรียกไม่มา โอ้ไอตอนนี้มันมาหาครับมันลงน้ำเลย พอเรียกไม่ยอมมานะนี่เดี๋ยว <laughs> ก็เป็นหมาของชาวประมงเขาที่เขาอยู่ริมทะเลเนี่ยนะครับหนุนดูแม่ชอบเล่นน้ำทะเลด้วยอ้าว เรียกชื่อว่าอะไรเนี่ยชื่ออะไร ไอ้ดัง <laughs> โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> นี่ครับ <laughs> หมาอยู่ทะเลเนี่ยดีอย่างนะมันลงน้ำทะเลพวก หมัดพวกเห็บก็ไม่ค่อยกัดมันครับ <laughs> โอ้ยจะมาเกาะได้ยังไงอ่ะ โอ้แล้วจะเอายังไงอ่ะ โอ้ย เช้าเช้าก็อากาศดีมากๆครับ อ่ะไปเริ่มนะแม็กเริ่มสาวดูแล้วนะครับ เอานี่ครับติดแล้วตัวนึง ปลาอะไรครับ ปลาสากอ๋อลูกปลาสากครับ เดี๋ยว ปลดก่อน ก็ตายแล้วไม่แน่ใจยังสดไหมก็เดี๋ยวไปทำปลาเค็มได้นะ สงสัยติดนานแล้วครับมีกลิ่นแล้วเนาะก็เดี๋ยวทิ้งมันไปนะครับตาย ไปดูกันต่อนะ ทำปลาเค็มก็ไม่ได้แล้วนะอย่างนี้ สาวดูเรื่อยๆครับผม ติดอะไร <coughs> โอ้ได้ครับนี่ มาแล้วนะครับ ปูอะไรปูดำเหมือนเดิมครับ โอ้ปูกระเทยนี่ อ้าวตัวแรกของวันนี้ครับตัวแรกของเช้านี้นะ ต้องหักกล้ามครับ ครับ นี่ วันนี้พานมิตรไปเรื่องเกี่ยวกับ ทหารผ่านศึกนะครับพานมิตรเป็นทหารผ่านศึกนะ ก็เขาก็จะมีงานของ ทหารผ่านศึกของเขาอยู่เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ให้แม็กโชว์ฝีมือเต็มที่ <laughs> นี่ครับ โดนแล้วครับได้กับข้าวแล้วนะ คลิปหลังๆนี่เมนูปูเยอะมากๆครับ <laughs> อวนเขียวเนี่ยสองกองที่เรามาวางเนี่ยเราก็วางกันได้ น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับเราก็เวียนมากู้เรื่อย1วันกู้ครั้ง2วันกู้ครั้งนะครับ มันก็พอได้กับข้าวเรื่อยๆเนาะโดนแล้วครับตัวแรกอ้าว ปูกระเทย ไปต่อครับ สาวอวนก็ต้องสะบัดอวนล้างไปด้วยนะเพราะว่าวางต่อติดกันหลายวันมันก็เลอะครับ
อุ้ยนี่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 
โอ้ยโดนเหรอเอาโดนโอ้เดี๋ยว ระวังก่อนแม็กระวังก่อน เอาให้ปลอดภัย ปูอะไรปูดำนะ
โอ้ยตัวเมีย
โอ้กระเทยอีกแล้วโอ้ไซส์น่าจะใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกครับ
ไม่ใช่เหรอ
อ้าวหมานครับตัวที่สอง โอ้โห ของเด็ดมากปูดำนี่ครับ หักกล้ามแล้วนะครับ ขอให้ได้มาเถอะครับปูนี่ ชอบสุดๆอ่ะ อ้าวนี่มาแล้วครับให้ดูชัดๆปูกระเทยครับนี่ปูมันนะ ครับตัวที่สอง แล้วก็ กล้ามครับ เดี๋ยวให้แม็กขี้อวนหน่อยดูตรงที่ปูติดอะ ทุกคนจะเห็นว่ารูเบลเลอร์เลยครับนน มันก็ปูติดมันก็ได้กับข้าวแต่มันก็เสียอวนนะมันกัดขาดหมดครับ <laughs> อ้าวนี่นะครับ สวยๆเลยสองตัวละ เพิ่งหัวแรกนะครับนี่ยังไม่หมดด้วยครับนน อ้าวได้อีกตัวแล้วครับเขาเรียกปูอะไรครับเนี่ย
สามดาว
ปูดาวนะปูสามดาวครับอ้าว ตัวที่สามนี่ ตัวนี้นี่ทำยำมะม่วงเด็ดมากๆนะครับปูดาวเนี่ย ถุงครับ ไป ก็หัวแรกกู้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูหัวที่สองกัน หัวนี้วันนี้แย่ครับสาวจนใกล้จะหมดละ ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ที่สำคัญติดไม้จนต้องปลดต้องรื้อกันพักใหญ่เลยครับ ก็ใช้เวลานานมากในการรื้ออวนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยละหัวที่2ไม่ได้เลยครับ วันนี้ก็ได้แค่ นี่นะ3ตัวครับผมกดดูแล้วครับแน่นๆเลยปูนี่เดี๋ยววันนี้เราไปทำเมนูพื้นบ้านกันนะ ก็ตัดเข้ามาที่ครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมครับคุณยายก็ แต่งไฟรอแล้วนะ วันนี้เราจะมีเมนูอะไรครับยาย
ปูผัดผงกะหรี่
อ้าวเริ่มครับตั้งไฟ นี่นะวัตถุดิบหลักของเรา ปูดำนะครับ2ตัวแล้วก็ปูดาวตัวหนึ่งเนาะ ก็ปูดำเนี่ยปูกระเทยปูมันเนี่ยแน่นมากๆครับดูมันปูในกระดองไง โอ้เนี่ยครับเด็ด ใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันแล้วใส่อะไรครับยาย
ใส่กระเทียม
กระเทียมสับนะ
จ้ะ
ผัดกระเทียมให้หอมใช่ไหมครับยายให้เหลืองเนาะ
ผัดกระเทียมให้เหลืองแล้วค่อยใส่ปู
ครับ ต่อไปใส่ปูนะครับ ปูก็ จะสับเป็นท่อนๆแบบนี้นะ นี่ครับ ลงกระทะปุ๊บกลิ่นมาเลย นี่ โอ้หอม หอมแล้วครับ <laughs> ตามด้วยมันปูนะครับ จากนั้นก็ผัด จากนั้นเนี่ยเราจะใช้ผงกะหรี่ใส่กับไข่แล้วตีไข่ให้เข้ากันนะครับให้แหลกเนาะ ให้แหลกยังไงอะตีไข่กับผงกะหรี่ให้เข้ากันนะครับ <laughs> ไม่รู้พูดไม่ถูกนะครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ยังไงครับราดใช่ไหมยาย
ราดลงไปค่ะ
ราดเลยครับ นี่ ราดผงกะหรี่แล้วก็ผัดนะครับ โอ้ยหอมแล้วยาย ตามด้วยอะไรนะครับยาย
มะเขือเทศกับหอมใหญ่
มะเขือเทศกับหอมใหญ่นะ ใส่ครับ ยายก็จะเติมน้ำนิดหน่อยนะครับ พอปูเริ่มสุกก็จะปรุงรสนะครับยายใส่
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยนะครับซอสหอยนางรม ตามด้วย
น้ำ
ซีอิ๊วขาวนะครับ
ซีอิ๊วขาว
ต่อไปก็เป็น
รสดี
รสดีนะครับ ใส่แค่ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็รสดีครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอะไรครับยาย
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลตัดรสหน่อยนะครับให้ออกหวานๆนิดนึงนะ กับเมนูผัดแบบนี้นะครับ ก็ผัดนะ นี่ครับ เหลืองอลำสวยงาม จะโรยหน้าด้วย ขึ้นช่ายใช่ไหมยาย
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายกับต้นหอม
ต้นหอม
ขึ้นช่ายซอยกับต้นหอมซอยครับ นี่ แค่นี้โอ้ยกลิ่นมาแล้วยายเอ้ย โอ้ยหอมละทวยครับ เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับกับปูทะเลผัดผงกะหรี่ครับผม ผัดเสร็จแล้วก็ ถึงพิธีการนะครับพิธีการชิมนะ มาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เราผัดกับปูมันเนี่ยมันน่ากินมากอยู่แล้ว ปูมันเนี่ยมันปูเนี่ยมันก็ช่วยให้เหลืองอยู่แล้วนะครับเจอกับผงกะหรี่เข้าไปเนี่ยโอ้ยเหลืองอร่ำเลย ตัก เดี๋ยวขอส่วนไหนดีอันนี้ส่วนนี้ส่วนนี้ นี่ครับสักตอนหนึ่ง เดี๋ยวราดน้ำราดหน่อยขอน้ำหน่อย ผัดอย่าน้ำเยอะนะครับผัดให้น้ำนิดๆอย่างนี้พออ้าวครับ เรียบร้อย นี่ มานะขอลองเครื่องก่อนนะครับ เครื่องผัดเนี่ยโอ้ยหอมมากๆกลืนน้ำลายแล้วกลืนน้ำลายอีก ร้อนหน่อยนะเดี๋ยวขอ เวลาแป๊บครับ โคตรอร่อยเลยครับ เมนูผัดผงกะหรี่เนี่ย คงจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยนะ เป็น ร้านอาหารเนี่ยคงมีแทบทุกร้านนะครับ แต่ของเราเนี่ยมันดีตรงที่ วัตถุดิบที่เป็นปูเนี่ยที่เราไปจับกันมาเองนะ เด็ดที่สุดครับ โคตรอร่อย มาลองปูกันบ้าง นี่ ปูมันแน่นครับ แล้วเนื้อมันจะแน่นแบบนี้เนี่ย ผัดให้ไข่เกาะปูแบบนี้เลยนะ กัดครับไม่ต้องแกะ ตามด้วยข้าวครับ เนื้อปูหวานมาก อร่อยจริงๆฮะ ก็ชิมให้ดูเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าว ตอนนี้เนี่ยที่ผัดเนี่ยก็ประมาณสักบ่าย 2ละ จากที่เราไป กู้อวนได้ปูกันมาเมื่อช่วงเช้านะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วยกันยังไงนะครับยาย
และกดไลค์กดแชร์ด้วย
<laughs> ถ้าชอบยายทำยังไงครับ ทำไงอ่ะ ก็กดไลค์กดแชร์อีกใช่ไหม
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
<laughs> โอเคครับ งั้นคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ ยายเริ่มเป็นมืออาชีพขึ้นแล้วนะ <laughs>